Happy birthday, to you. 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 Happy birthday. ไปกลางๆก่อน Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. โอ้เขาเต้นเขาเต้นอย่างสะใจ เขาเต้นอย่างสะใจ เฮ้ย อะไรแอบจะไปแอบดูได้ไง นี่คือสมนาคุณจากทางร้านเลยนะ น้องสแน็ค
ทางร้านเลยเหรอคะ
จากทางร้านวันนี้
ว้าว
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่
พี่หมีคะ อ่ะอันนี้น้องหมีใน เอ็ม วี เราหรือเปล่าคะเนี่ย คนละตัว
คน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 ละตัว
หมายถึงอันนี้คือของขวัญวันเกิดให้เอากลับบ้านเหรอคะ
ใช่ให้เอากลับบ้านเลยครับ
อ๋อ
น้องสแน็คอยากอยากเปิดดูเซอร์ไพรส์จากทางร้านไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 ไม่ฟังอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยน้องหมีจะต่อยหนูค่ะ
เปิดของ
อันนี้ของขวัญวันเกิดใช่ไหม
ใช่เปิดเลยให้เปิด
ก็คือเป็นของของหนูแล้วถูกไหม
ใช่ให้ให้หนูเลย
พี่อายซะด้วย
น้องไม่เอาน้องไม่เอา
ระระวังจะตกเวทีนะหมีนะ ไม่ให้เข้าใกล้เหรอ
อ่ะให้สแน็คเปิดเลยครับเอ้ย
น้องหมีเป็นอะไร ขออนุญาตเปิดหมีได้ไหมคะ ขอขอเปิดดูหมีหน่อยได้ไหม หมี มันเจ็บครับหมี ขอบคุณนะคะหมีจะอวยพรวันเกิดไหม
น้องสแน็คน้องสแน็คข้างล่างได้ยินข้างล่างอยู่
ว่า
ให้น้องสแน็คแต่งกับหมีเลย
แต่แหมไม่โป๊ะเลยว่าเป็นใครอยู่ในนี้ไม่รู้เลยอันอันนี้น้องหมีมีคิวเปิดหน้าไหมคะเปิดเถอะกูร้อนเขาบอกโอเคขออนุญาตเปิดหมีค่ะขอบคุณครับเอาไหมพูดอะไรไหมพูดอะไรหรือเปล่า
โอ้โหหมีไปกันเดินมาถึงตรงนี้ได้ไงมองไม่เห็นเลย
เอาจริงๆเชื่อเลยแล้วว่าอยากออกมาจริงๆค่ะ
มาอันนี้ก็เป็นเค้กที่เอ่อบ้านมาคอตนะคะ
ครับ
ทำให้น้องแต่ไอ้ส่วนมาคอตเนี่ย
อ่าทำมาเองเหรอเค้กนี่ของด้อมอันนี้ของพี่ของพี่ที่ไหนของหนูค่ะขอบคุณนะคะน่ารักจังเลยฟังแป๊บนึงฟังแป๊บนึงฟังแป๊บนึง
อันนี้พี่ก็ตั้งใจซื้อให้มันอาจจะไม่ใช่ของที่ราคาแพงมากแต่พี่ตั้งใจให้หนูเพราะพี่คิดว่ามันน่าจะพิเศษขึ้นทุกปี
ไปแล้วเหรอไปถอดเถอะลาแล้วไปถอดเถอะโอเคขอบคุณนะคะอืมถือว่าเป็น